คลิปนี้ก็มาถึงเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมังกรกันนะครับทุกคน ชาวมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ภาพรวมจะเป็นไงเรามาดูกันเลยนะครับ มาดูตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะ ดาวปีนะ ดาวมฤตยูในภพเรือนปุตตะ เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะครับ เกี่ยวกับความรักใหม่ๆก็มีโอกาสเกิดขึ้น นะ หรือว่าเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะ ใครที่ยังไม่มี บุตรหลานบริวารในช่วงนี้มีโอกาสนะครับ ในช่วงที่ดาวมฤตยูอยู่ในภพนี้อยู่อีกประมาณ ห้าหก ปีเนาะ เกิดแบบไม่ทันคาดคิดนะ มีเกณฑ์ได้เกี่ยวกับทายาทใหม่ๆ สมาชิกใหม่มีโอกาสเกิดขึ้น นะ เพียงแต่ว่าดาวเขาอยู่นานก็ อย่าไปซีเรียสนะครับ ฟังไปเพลินๆนะครับ การเสี่ยงโชคก็เหมือนกันนะ มีได้มีเสียนะ ในช่วงนี้นะ ได้ก็เยอะเสียก็เยอะ นะ เรามาโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับการงานดีกว่านะ เรื่องของการเสี่ยงโชคก็เอาแค่พอสนุกสนุกพอเนาะ มาดูดาวเสาร์นะทุกคน ดาวเสาร์นี่เป็นดาวประจำตัวของชาวมังกรเลยนะ ในช่วงนี้ ดาวใหญ่เขายังไม่ย้ายนะ เขายังอยู่ที่การเงิน ชาวมังกรก็ยังยุ่งอยู่กับการหาเงินนะ และเขาเป็นดาวเสาร์ด้วยนะ ชาวมังกรก็เครียด ได้เยอะก็เครียด ได้น้อยก็เครียด ไม่ได้ก็เครียดนะ ในช่วงนี้ ก็ถือว่ายุ่งอยู่กับการหาเงิน ต้องระวังเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะ ในช่วงนี้นะครับสำหรับชาวมังกร อย่าหักโหมจนเกินไป นะ ดาวราหูนะครับ ราหูเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะ ได้เงินมาเนี่ยก็ไปใช้จ่ายนะ เกี่ยวกับการเข้าสังคม การศึกษา การเรียนรู้นะครับ การเดินทาง นะ การติดต่อสื่อสารพูดคุยนะ เอาคือได้เงินมาเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหน ก็วนเวียนอยู่กับเรื่องเหล่านี้ เกี่ยวกับพี่กับน้อง เกี่ยวกับ คนใกล้ตัว นะครับ พฤหัสนะครับ พฤหัสไปอยู่ในภพเรือนปุตตะ นะ ในในช่วงนี้ก็เหมือนกับว่า มีเกณฑ์การเดินทางไปในที่ใหม่ๆนะ ต่างถิ่นต่างแดน พฤหัสอีกภพหนึ่งเขาก็มาจากวินาศด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะ เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะครับ เจ็บป่วย บุตรหลานบริวาร มีเรื่องให้เราต้องเข้าไปแก้ไขหรือว่า อาจจะมีเกณฑ์การศึกษาเรียนรู้ก็ได้นะ ไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับ เราก็ต้องเข้าเข้าไปจัดการ ดูแลเรื่องตรงนี้ด้วย นะครับ แล้วก็พฤหัสตรงนี้เขาเป็นอุดมเกณฑ์ค่อนข้างให้ผลทางด้านดีนะ ทางด้าน ทางด้านการลงทุนใหม่ๆ ทางด้านการเสี่ยงโชคก็ได้นะ หรือเกี่ยวกับบุตรบริวารสมาชิกใหม่ก็มีโอกาส ถ้าเกิดพฤหัสอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่า ตำแหน่งนี้เขาได้อุดมเกณฑ์ นะครับ บุตรหลานบริวารก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับ การศึกษาต่างถิ่นต่างแดน นะครับแต่มันก็มีส่วนน้อยถ้าเกิดดาวพฤหัสแต่ละคนบางคนก็มาเสียก็อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยแต่ก็น้อยนะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมากจะดีซะมากกว่านะ ทีนี้มาดูดาวเดือนดวงอื่นดูบ้างนะดาวเดือนที่เขาโคจรกันเป็นเดือนเดือน มาดูดาวอาทิตย์ก่อนเลยนะดาวอาทิตย์กุมลัคนาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับดาวอาทิตย์เนี่ย เขามาจากเรือนมรณะเพราะฉะนั้น ชาว มังกรนะในช่วงกุมภาพันธ์ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะระวังเกี่ยวกับการเดินทาง นะเพราะว่าหักโหมเกี่ยวกับการหาเงินค่อนข้างเยอะ นะครับ ระวังเกี่ยวกับสุขภาพการเดินทางดูแลสุขภาพด้วยอย่าหักโหมจนเกินไปนะครับกินอาหารให้ครบ พักพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อย่าเครียดนะครับ อันนี้ต้องระวังเลยเพราะว่าดาวชาวมังกรนี่เป็นคนที่เครียดอยู่แล้วจริงจังกับทุกอย่าง นะ ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับทุกคนการเงินของชาวมังกรเนี่ยณตอนนี้ก็ดาวเสาร์อยู่คู่กับดาวพุธนะครับก็เป็นคู่สมพลถือว่าการเงินดีนะ เพียงแต่ว่าดาวพุธเขามาจากอริแล้วก็สุภะในมุมของอริมันมี มีเรื่องใช้จ่ายเงินอยู่แล้วนะแต่สุภะนี่คือการเงินเขามาดี คือมีได้มีเสีย นะมีคนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องของการเงิน นะครับสามารถที่จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ทีนี้มาดู การงานกันก่อนการงานของชาวมังกรก็คือดาวศุกร์นะดาวศุกร์ตอนนี้อยู่ในภพสหชะ มีเกณฑ์การพูดคุยนะงานของชาวมังกรเนี่ยช่วงนี้อาจจะเดินทางบ่อยพบปะพูดคุยบ่อย แล้วก็ใช้เงินไปกับการติดต่อสื่อสารด้วย นะมีเกณฑ์การลงทุนใหม่ๆนะครับดาวศุกร์เขามาจากปุตตะด้วยมีเกณฑ์การลงทุนใหม่ๆ งานใหม่ๆจ็อบใหม่ๆแล้วก็ ที่สำคัญก็ต้องใช้เงินไปกับตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้น ในเดือนกุมภาพันธ์นะชาวมังกรเนี่ยวางแผนให้ดีๆนะเงินมันออกหลายทางเหลือเกิน นะรวมทั้งสุขภาพของตัวด้วยนะอย่าหักโหมบางที ดูแลสุขภาพให้ดีๆมันก็เป็นการประหยัดเงิน เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้ค่าหมอค่ายาก็ไม่ใช่น้อยๆถ้าเกิดเรามีสุขภาพที่ดีนะเราก็จะประหยัดเงินไป หลายตังค์เลยนะครับ ทีนี้มาดู ดาวอังคารกันบ้างทุกคนดาวอังคารเนี่ยเขามาจากพันธุแล้วก็ลาภะอังคารนะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอยู่ในภพเรือนอริ ก็แน่นอนเกี่ยวกับคนในบ้านนะครับเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับ ยานพาหนะบ้านที่อยู่อาศัย มีเกณฑ์นะให้ต้องซ่อมแซม นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกช่วงนี้ จะชาวมังกรเนี่ยใช้จ่าย หลายละหลายด้านนะ ใช้จ่ายรอบตัวเลย นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับความรักของชาวมังกรนะ ดาวศุกร์นะนะดาวศุกร์ดาวศุกร์ใน ภพเรือนสหัชชะสำหรับคนโสดนะก็มีเกณฑ์การพบเจอนะครับ อาจจะมีเกณฑ์การพบเจออยู่ในขั้นตอนการพูดกันคุยกันเจรจา นะไปมาหาสู่ด้วยกัน ศุกร์อยู่ร่วมกับราหูเนี่ยก็ต้องระวังเกี่ยวกับ การยับยั้งชั่งใจ นะรักใหม่ๆคบกันใหม่ๆก็อย่าเพิ่งวู่วามนะครับก็มีเรื่องการใช้จ่ายเงินแน่นอนนะพาไป พาไปกินพาไปเที่ยวนะครับใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของความรักด้วย สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะความรักในช่วงนี้ก็พอไปได้อยู่นะก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับความเครียด นะระวังเรื่องเกี่ยวกับความเครียดระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ นะครับ ก็เหมือนเดิมอย่าเครียดนะครับรักษาสุขภาพ นะการเงินนะพี่ตี๋มองว่ายังไปได้อยู่เพียงแต่ว่า อย่าไปใช้จ่ายกับเรื่องของความรักให้มากเกินไปอย่าไปช็อปให้มากเกินไปอย่าไปแบบ ใช้เงินที่มันไม่ได้ประโยชน์นะ เพราะว่า มันมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายแบบที่มันจำเป็นกว่านั้นอีกเยอะแยะเลยนะครับวางแผนให้ดีแล้วเราก็จะผ่านไปได้นะศึกษาธรรมะแล้วก็ ปฏิบัติธรรมทำใจให้สงบนะชาวมังกรจะได้ไม่ต้องเครียดเยอะนะครับ ก็ดูดวงให้สนุกนะครับทุกคนมีความสุขในทุกวันและทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในราศีต่อไปนะครับ สวัสดีครับ